วงการเพลงไทยทำยังไงให้มันฮิตฮิตละครไทยทำยังไงแม่งก็จิบจิบการเมืองไทยจะเอายังไงกันพวกบิ๊กบิ๊กเพราะสังคมไทยมันจันไรทีละนิดนิดฮิปฮอปไทยไม่พอใจกันก็ diss diss ไม่สนใครจะทำไมเพราะผมติสติสเดินทางไกลต่อให้เลือดมันจะซิบซิบเอาไว้รุ่นไทยจะเอายังไงมันก็คิดคิดทำอะไรก็เชิญเอาให้สุดให้มันลิดลิดเต้นกันให้เพลินให้มันแพลงให้มันพลิกพลิกเดินตามฝันก็เพราะว่าผมมันแม่ง hip hip Look up in the sky say I'm arrived with this shit เสื้อผ้าใหม่ใส่รองเท้าให้มันกริบกริบส่งเสียงถึงพี่น้องมา bro และมา sis sis อยากเห็นหน้าจริงมากกว่าหน้าจอที่มันบริบริบแก้วที่อยู่ในมือยกมันขึ้นมา sip sip อนาคตเด็กไทยมันช่างมืดสลัว ส่วนละครไทยก็ยังตบเมียตีผัว เอาปืนเจาะเอามีดเอาไม้ตีหัวจับแต่เด็กอยากมาตีลูกแต่ไม่จับลูกเจ้าสัว เรียนมาก็ส่งสักคลั่งเจ้าเชื่อผี หนังสือไม่อ่านสึกฟังเฮียเชื่อหมี ไม่ได้ดีมากแค่ไม่เชื่อแสงเชื่อสีกูรักกันเพื่อชีวิตไม่ใช่เพื่อเงินเพื่อหีวงการเพลงไทยทำยังไงให้มันฮิตฮิตละครไทยทำยังไงแม่งก็จิบจิบการเมืองไทยจะเอายังไงกันพวกบิ๊กบิ๊กเพราะสังคมไทยมันจันไรทีละนิดนิดฮิปฮอปไทยไม่พอใจกันก็ diss diss ไม่สนใครจะทำไมเพราะผมติสติสเดินทางไกลต่อให้เลือดมันจะซิบซิบเอาไว้รุ่นไทยจะเอายังไงมันก็คิดคิดมองชีวิตให้มันเหมือนเป็นเกม อย่าไปด่าใครว่าโง่เขลาเป็นเวรว่าแต่เขาระวังอีเหนาเป็นเองถ้ากลัวว่าชีวิตเฉาฉันออกมาเหลาเป็นเพลงฝรั่งมังค่าเขาบอกคนไทยชินไหวหรือเพราะคนยุคก่อนเขาชอบยอมแพ้ชินพ่าย ความเป็นทาสไม่ใช่อยู่ง่ายกินง่ายผมมีความเชื่อเหมือนพี่ตูนว่าคนไทยต้องบินได้ คนจีนกินหมดทั้งข้าวกินหมีกินเป็ด แต่ว่านักการเมืองไทยทำไมชอบกินเหล็ก กินอิฐกินทรายเอาปูใส่ท้องยิงเก็บ แค่ไม่เอา112ไม่น่าโดนฟ้องยิงเจ็บจะเกิดมาในยุคตำรวจพันทหารพริ้ว เห็นข้างในสภามีแต่หางแฉกหางริ้ว สถาบันกษัตริย์เหลือบมองชาวบ้านด้วยหางคิ้ว เอาไหนใครทนไม่ไหวฉันออกมาชู3 นิ้ววงการเพลงไทยทำยังไงให้มันฮิตฮิตละครไทยทำยังไงแม่งก็จิบจิบการเมืองไทยจะเอายังไงกันพวกบิ๊กบิ๊กเพราะสังคมไทยมันจันไรทีละนิดนิดฮิปฮอปไทยไม่พอใจกันก็ diss diss ไม่สนใครจะทำไมเพราะผมติสติสเดินทางไกลต่อให้เลือดมึงจะซิบซิบเอาไว้รุ่นใครจะเอายังไงมึงก็คิดประวัติศาสตร์ชาติไทยยังอยู่ในกำพืชใครยิงใครเพราะอะไรยังดำมืด ที่ประหารไปรู้อยู่แก่ใจว่ามันวืดขอให้ประชาชนไทยออกมาช่วยกันทื่อให้ถนนหนทางมันเรียบไปทั่วประเทศ วัดค่าคนอย่าวัดวัวแค่ตัวเลข เราคนธรรมดาสู้แค่ตายเพื่อหยุดเทพขอเสียงจากด้ามขวานยาวไปยันเหนือสุดเมฆวงการเพลงไทยทำยังไงให้ มันฮิตฮิตละครไทยทำยังไงแม่งก็จิบจิบการเมืองไทยจะเอายังไงกันพวกบิ๊กบิ๊กเพราะสังคมไทยมันจันไรทีละนิดนิด
ตายวะ เอ้าพี่เล็กผมโดนใครอ่ะอ๋อสองแท็กพี่
ฮิปฮอปไทยไม่พอใจกันก็ diss diss ไม่สนใครจะทำไมเพราะผม
สองแท็กสองแท็กดำพี่สองแท็กดำ
this this เดินทางไกลต่อให้เลือดมึงจะซิบซิบเอาไว้รุ่นไทยจะเอายังไงมึงก็คิดคิดวงการเพลงไทยทำยังไงให้มันฮิตฮิตละครไทยทำยังไงแม่งก็จิบจิบการเมืองไทยจะเอายังไงกันพวกบิ๊กบิ๊กเพราะสังคมไทยมันจันไรทีละนิดนิดฮิปฮอปไทยไม่พอใจกันก็
พี่อย่าเล่นอย่าเล่นนะครับ อ๋อ พี่ดีกว่า เล็บ พี่
diss diss ไม่สนใครจะทำไมเพราะผม this this เดินทางไกลต่อให้เลือดมึงจะซิบซิบเอาไว้รุ่นไทยจะเอายังไงมึงก็คิดคิด
ไม่เลยนะแค่
เก็บของดิสเพื่อนเก็บของดิสตรงศพกูตรงศพกูนี่ มุม